สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี ยี่สิบ ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ OverclockZone ที วี ครับ วันนี้อยู่กับผมนัทมิสเตอรี่ครับ
ครับ และผมพอพลพวงประจักษ์ในไอซ์ครับ
ครับเอามาเอาสักครบเลยนะ
งง
มี โอ ซี แซด ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์หนึ่งด้วยไหม
ก็ได้นะ
ก็ได้ใช่ไหมครับ ก็วันนี้ครับ อยู่ในช่วงของ OverclockZone พบประชาชน
ครับผม
นะครับ ทุกๆเดือนเราจะจะพบกันสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็จะหยิบยกประเด็นที่เป็นเป็นที่ฮือฮาในวงการบ้านเราอยู่
ใช่
วงการอะไรวงการบ้านเราเนี่ย วงการ Computer
อ่า
แล้วก็วงการอื่นๆด้วย
ใช่
นะครับ อย่างตอนนี้ก็ที่เป็นกระแสแรงก็คือเรื่องของทรงผมเด็กนักเรียน
ใช่ครับ
ครับ เป็นยังไงครับคุณไอซ์
คือเรื่องราวเนี่ย มันเกิดมาจากว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะครับ ประมาณ ห้าถึงหก คนได้
ครับ
ออกมาแสดงความคิดเห็น
ว่า
ผ่านรายการเรื่องเด่นเย็นนี้
ครับ
กับคุณสรยุทธ์
ครับ
นะครับ เด็กกลุ่มหนึ่งบอกว่าต้องการที่จะไว้ทรงผมที่ยาวขึ้น
ครับ
ที่ไม่ใช่ทรงเกรียนสามด้าน
อ่า
แต่เด็กอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
บอกว่าต้องการให้จุดนี้หรือว่าทรงเกรียนเนี่ยเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเด็กนักเรียนทุกคน
เป็นกฎระเบียบ
เป็นกฎระเบียบที่พึงสมควรจะมี
อืม
นะครับ แต่เด็กอีกกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วย
ครับ
ทำไมทำไมทำไม ต้องตัดผมทรงสั้นอย่างนั้น
เออ
ในเมื่อความสั้นหรือความยาวของผมเนี่ยไม่เกี่ยวกับ
การเรียน
การเรียนการสอน
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
กับเอายกเอาอเมริกาหรือต่างประเทศเนี่ยเขามาอ้างว่า
โอ้ยมันไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
เด็กเนี่ย
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องตัดผมสั้น แต่ถามว่ากฎระเบียบณโรงเรียนนั้นๆสถานที่นั้นเป็นยังไง
อืม ครับ อืม
ก็ทำทำตามไป
อืม
จบม หก มาก็ได้ไว้ผมยาวแล้ว
ก็แค่นั้น
ก็แค่นั้น
เปิดโธ่ไอเด็กน้อยเอ้ย
คือถ้าอยู่ไม่ได้อะนะ
ก็
คือคือตอนผมเรียนอัสสัมศรีชา
ครับ
จะมี brother คนหนึ่งถ้าใครเรียนนะจะรู้
ครับ ครับ
brother ศักดากิจเจริญ เขาพูดมาคำหนึ่ง
ครับ
ถ้าทำตามไม่ได้ ไม่พอใจ
ออกไปซะ
ก็ออกไปซะ
ใช่
แกพูดอย่างนี้เลย
ใช่
ออกไหวเหรอค่าเทอมแม่งปีๆเป็นแสน
<laughs> เออ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของเราในวันนี้
ไม่เกี่ยวอ่ะดิเมื่อกี้ไปพอช่วงอ่านรายการก่อนอ่านรายการดูไง
อ๋อดูอยู่
ไอ้หืมเจอตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆเนี่ย เรื่องเรื่อง
ตบพี่เกียนแหก
เออ เรื่องประเด็นที่เป็น อะไรอ่ะ
อ้าว
ประเด็นประเด็นร้อนเนี่ยมันมีหลายเรื่อง
อ่า
เราหยิบยกใน OverclockZone ของเรามาดีกว่าวันนี้เป็น
อาจัดไป
OverclockZone พบประชาชน
ครับ
นะครับเรื่องที่กำลังเป็นที่ฮือฮาแล้วก็โด่งดังในเว็บของเราก็คือเรื่องของมีมือดี มาพ่วงแปะลิงก์ต่างๆใช่ไง
มือดีเนี่ยแต่หน้าตีมือนะ
นะครับมาพ่วงแปะลิงก์บางคนก็ก็หวังดีแหละแต่เป็นความหวังดีที่น่าเป็นห่วง
เป็นความหวังดีที่ไม่ได้โหยหาเลยอ่ะ
ใช่ คือยังไงคุณไอ้มาแปะลิงก์ใช่ไหม
คือมาแปะลิงก์ที่มันเป็นลิงก์ละเมิดลิขสิทธิ์
อ่า
เกี่ยวกับซอฟต์แวร์
ครับ
crack
อืม
ไอ้ไฟล์แบบที่มันทำให้มันละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะ
ใช่
เข้าใจอะ
คือ
นะ คือมัน
<laughs> ใช่ไหม
ต่อเหอะ
คือพอมันมาแจกอย่างเงี้ยมันส่งผลกระทบหลายๆอย่าง
หลายด้านมาก
ใช่นะครับยิ่ง
นะครับ
มันส่งผลกระทบจนถึงเรื่องราวของประเทศด้วย
ใช่
เพราะว่า
เอาเล็กๆก่อน
เอาเล็กๆก่อนใช่ไหม
ส่งผลกับเว็บไซต์
โดยตรงเลยล่ะ
โดยตรงอย่างแรงเลย
รวมไปถึงตัวผู้ใช้ด้วย
ตัวชูคนที่ปล่อยเองด้วย
ใช่
และที่ใหญ่ก็คือ
ประเทศของเรา
ประเทศชาติจะล่มจมกับคนแบบนี้ครับ
นะครับตัว ตัวผู้ปล่อยเนี่ย ก็ถ้าเกิดมีคนมาเจอที่เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คุณก็มีสิทธิ์ถูกจับได้
ครับ ถ้าเป็น เอาพูดง่ายๆคือเหมือน ตำรวจอินเทอร์เน็ต
ครับ
ถ้าเขามาเห็นว่าคุณเป็นคนปล่อยไฟล์ตรวจล็อกไฟล์แล้วเนี่ยเป็นคุณเนี่ย
โดนจับเลยล่ะ
ท่านรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนนะ
ครับ
คุณจะโดน เอฟ บี ไอ ไปจี้ปืนถึงบ้าน
โอ้โหขนาดนั้นเลย
จริง
ใหญ่ต่อมา
สองเอา
<laughs> ใหญ่ต่อมาก็คือเรื่องของเว็บ
เออ เว็บเรา
ครับก็จะมีปัญหา
ใช่
นะครับส่งผลกระทบต่อเว็บเราหลายคนอาจจะ ไม่ได้ใช้งานกันอีก
ใช่
เออ
ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ
ครับ
ถ้าเจอเนี่ย ไม่ขอลบ แต่ลบเลย
แบนด้วย
แบนด้วย
ใช่
นะครับ
นะครับ
แล้วก็ฝากบอกสมาชิกทุกคนไว้ด้วย
ใช่
ถ้ายังเห็นว่าสังคมนี้ยังน่าอยู่อยู่
ครับ
อย่าเลยครับ
ใช่
แล้วถ้ายังเห็นก็ พี อาร์ มาบอกเอ้ยพี
พี เอ็ม
เอ็ม มาบอกโอ้ย
ช่วยกัน
พี อาร์ นะ พี เอ็ม มาบอกว่าใคร
ครับ
นะครับรีบๆเลยช่วยๆกันแล้วบ้านเราจะได้ดียิ่งขึ้น
ใช่ ใช่นะครับแล้วก็ในส่วนของประเทศก็
ใช่
เหมือนนักลงทุน
อืม
เหมือนอ่ะง่ายๆเลย ซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยบางตัวหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไม โปรแกรมตัวนี้ไม่มีภาษาไทยทำไมอันนี้ฟังก์ชันนี้ไม่มีภาษาไทยโน่นนี่นั่น
ใช่
มันก็เริ่มจากจุดเล็กๆจุดนี้แหละครับเป็นหลัก
นี่แหละครับ
นะครับเพราะว่าเหมือนเขามองเห็นเนี่ยว่าเฮ้ย
มึไอ้บ้านเนี้ย
ซอฟต์แวร์ถูก อ่า
ในประเทศไทยเนี่ยคนไม่ซื้อลิขสิทธิ์กันหรอกไม่ต้องทำไปเอื้อเฟื้อเขาหรอกเพื่ออะไร
ใช่ ใช่ ใช่
ยอดขายก็ไม่ได้ดีเด่นอะไร
อืมเป็นกลุ่มเล็กๆที่ใช้กันอยู่
ใช่
นะครับเป็นกลุ่มของบริษัทหรืออะไรเนี่ย
ก็ปล่อยให้มันใช้ภาษาอังกฤษกันไปก็ไม่เป็นไร
ก็ใช้ไปอืมใช่
ก็เลยนักลงทุนก็เลยไม่ได้มองเห็นความสำคัญในเรื่องนี้
ถูกต้องครับก็ทำให้ส่งผลกระทบต่อไปข้างหน้าถึงลูกหลานเราไม่ได้ไว้ผมทรงเกรียน
เออ เออ
เกี่ยวกันไหม
ไม่ได้เกี่ยวเลย
เออนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ฝากกันสักหน่อย แล้วก็
ครับ
ช่วยๆกันนะครับคนละไม้คนละมือก็
ช่วยกัน อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มจากจุดเล็กๆนี่แหละ
คือเป็นห่วงจริงๆก็คือเราอยู่กันมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าวันใดวันหนึ่งจะต้องมีปัญหาเพราะคนไม่กี่คนเนี่ย
อ่า
อย่าให้มันเกิดขึ้นเลยดีกว่า
ใช่ใช่ใช่นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า
ครับ
นะครับ ประเด็นหลักของเราวันนี้ที่มาพบประชาชนมันก็สืบเนื่องมาจากในเว็บบอร์ดของเราแหละ ที่มีมือดีมาปล่อยซอฟต์แวร์เถื่อนบ้าง
ใช่
มาปล่อย serial download ต่างๆ
ของปลอมมาพูดง่ายๆนะ
ของปลอมเถื่อนบ้างเนี่ยซึ่งมันไม่ถูกกฎหมาย
ครับ
วันนี้เนี่ยเราเอาเรื่องราวของ Windows แปด
อืม
มาพูดกัน
อืม
นะครับ เป็นได้ข่าวว่าเป็นนาทีทองข่าวดีของทาง Microsoft เลยใช่ไหมคุณไอ
ใช่แล้วครับ
ครับ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
ครับ
ทาง Microsoft เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ทุกๆคน
ครับ ครับ
ใครก็ได้ สามารถทำการ upgrade Windows
คือหมายถึงคนที่ใช้ Windows อยู่ใช่ไหม
อ่ะคนที่ใช้ Windows
ครับ
ถ้าใช้ iOS อยู่ไม่ได้
อ่า
เออ คนที่ใช้ Windows อยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น XP ก็ตาม
ครับ
Vista
ครับ
หรือ เซเว่น
ครับ
นะครับ สามารถก้าวกระโดดไปเป็น Windows แปด ได้
Windows 8 Pro
Pro เลย
เออ
รวมไปถึงคนที่ใช้ของปลอมอยู่ด้วย
ของปลอมก็สามารถ upgrade ได้ด้วย
ใช่
พอ upgrade ก็เป็นของแท้เลยว่างั้น
เป็นแท้เลยทันที
โอ้โห นี่เป็นนาทีทองเลยใช่ไหม
คือเป็นอะไรที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในโลกใบนี้อีกแล้วอะ
ขนาดนั้นเลย
มันสุดๆจริงไง
อัพเป็น Windows แปด เหมือนอย่างผมเนี่ยสมมติผมซื้อมา ผมซื้อ Windows เจ็ด แท้มา
อืม
หลายพันเลยล่ะเพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีว่า
อืม
Windows แท้นี่ค่อนข้างมีราคาสูง
เสียเสียดายไหม
ก็ก็เสียดายแหละครับ ผมซื้อ Windows เจ็ด มาตั้งหลายพันอยู่ดีๆ
อืม
พอมาถึงช่วงนี้ผมต้อง
ต้องเปลี่ยนอีกแล้ว
เสียตังค์อีกหลายพันเป็น Windows แปด อีก
ไม่ต้องเสียดาย
อ่า
ใจเย็นๆ
ครับ
เดี๋ยวพอผมบอกราคาแล้วคุณอาจจะแบบ เฮ้ย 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 โอ้นั่น อย่างเงี้ย
โอ้นั่นนะ
โอ้นั่น มันอย่างนี้เลย
โอ้นั่นเป็นอะไรที่
รอดู โอ้เป็นอะไรที่
ที่
จะจะเอาหัวซุกไป
น่า <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
เออ
แต่เดี๋ยวไว้ก่อน
ไว้ก่อนใช่ไหม
อ่ะ เรามาว่ากันในเรื่องของความแตกต่างก่อน
ครับ
คุณใช้ของเทียม
ครับ
ผมใช้ของแท้
อ่า
เวลาคุณมีปัญหาจะอัปเดต
ครับ
upgrade เนี่ย
อ่า
ทำได้ไหม
ไม่ได้
อ่า ผมทำได้เพราะผมใช้ของแท้
อ่า ถูก
เวลาคุณจะ upgrade พวก Service Pack ต่างๆเนี่ย
ครับ
คุณทำได้ไหม
ไม่ได้
อ่า ได้
ได้ไม่สุด
แต่มันแบบ มันต้องล้วงลงไปอ่ะมันต้องลึกเออ
อ่าได้ไม่สุดได้ไม่สุด
แต่ของผมทำได้เลย
เออ
เพราะผมใช้ของแท้
ถูก
เวลาคุณมีปัญหา แบบเจอบั๊กเจอ fix แบบนิดๆหน่อยๆที่มันแบบเป็นแบบสิ่งปฏิกูลของเครื่องอ่ะ
เออ
แล้วไม่รู้จะถามใครมันจะเอาออกตรงไหนอ่ะ ไม่เป็นอ่ะ
เออ
คุณทำยังไง
ก็มีทางเดียวก็ต้องลงใหม่ครับ
เออ แต่ผมทำได้ไงนะเพราะ
แก้ได้
ผมส่งเป็น อ่า Help Support Service อ่ะ
ครับ
เขาจะส่งกลับมา หรือบางทีเป็นอ่าบางทีเป็นแก้บั๊กแก้
เพราะเขารู้
fix อะไรต่างๆมาให้เลย
ใช่
เพราะผมใช้ของแท้
ถูกต้อง
นะครับ
นี่
อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
เวลาคุณจะเจอไวรัสเนี่ย คุณต้องทำไง
ยกมือไหว้
ครับ สวัสดีครับทุ
ไม่ใช่
ย
ก็หาโปรแกรมแอนตี้ไวรัสเข้ามาใส่
ต้องหาแอนตี้ไวรัสมาลง
ต้องหา
บางทีเจอไวรัสตัวใหม่ๆงงอีก
ก็แก้ไม่ได้อีก ลงใหม่อีก Windows เออ
หาไม่เจออีก มันก็จะเป็นกงอีกแบบกงกรรมกงเกวียนอยู่เงี้ย วนไปวนมา
ใช่
แต่ของผมเนี่ย
ครับ
Windows แปด ตัวนี้เขามีแอนตี้ไวรัสติดมาให้เอ้า
ติดมาให้ด้วย โอ้โห
ไม่ต้องกลัวอัปเดตตลอด
สามารถอัปเดตดาวน์โหลดได้ตลอดเลย
สบายสบาย
โอ้โหเขาทานนะเนี่ย
ไม่กลัวเลยเพราะผมใช้ของแท้
เออ
เออ
ผมได้ข่าวมาว่า Windows แปด เนี่ยมี App Store มาให้ด้วยเหรอ
เออใช่
โอ
มีไหมของปลอมเนี่ย
้ ไม่มีครับ
แต่มีอาจจะลำบากหน่อย
อ่า
แต่ผมมี
App Store นี่สามารถไปโหลดได้เดี๋ยวนี้ Windows แปด มันสามารถรองรับกับแท็บเล็ตต่างๆอะไรได้เยอะแยะมากมาย
ผมสบายเลย
เออ
ผมมีผมใช้ได้แน่นอน
ผมไม่หาโหลดที่ไหนอะทีนี้
เพราะผมใช้ของแท้
ผมยืมคุณได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
<laughs> อันนี้เป็นความแตกต่างใช่ไหมระหว่างของแท้กับของเทียม
ใช่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือของเทียมเนี่ย
ครับ
จะเจอพวกแผ่นยำ พวกไฟล์ยำแบบเอานู่นออกนี่ออกแล้วบางทีจะทำอะไรเนี่ยมันติดเฮ้ยไอ้นี่มันหายไปไหนวะ
อ๋อ ใช่ มันไม่
ไฟล์ Windows ตัวนี้ System ตัวนี้หายไปไหนวะ
ใช่
อืม
ไม่เสถียรนั่นเอง
ไม่เสถียรทำมือนั่นเอง
อันนั้นเขาทำเพลง
เอาล่ะ
<laughs> จะบ้า
ทำมือตกลงทำมือหรือทำเพลง
เขาเป็นศิลปิน
อ๋อ
เออ
คนอะไรชื่อทำมือเสถียร handmade
<laughs> ไปออกไปนู่นเลยเนาะ
นั่นแหละ
เออ
ก็ข้อดีข้อเสียมันก็เห็นเห็นกันอยู่
อันนี้เป็นข้อแตกต่าง
ใช่
อืม อ๋อ วิธีการมันเป็นยังไงบ้างคุณไอ
วิธีการนะเข้าไปที่เว็บ Microsoft
ครับ
นะครับเขาจะมีให้คุณกรอก
ครับ
ความต้องการ
ครับ
กรอกชื่อกรอกที่อยู่ก็คือใส่รายละเอียดของเรานั่นแหละ
อืม ครับ
ว่ามีอะไรบ้าง
คือแจ้งความจำนงว่าเราต้องการที่จะใช้ของเขา
ถั่วต้มแค่นั้น
อ่า ครับ
ไม่ไม่มีผิดกฎหมายนะครับถึงคุณจะใช้ของปลอมอยู่ก็ตาม
ครับ อืม
คุณเข้าไปแจ้งความจำนงแล้วคุณอยากได้
ครับ
คุณอยากโดน อยาก
ก็โหลดมาเลย
ก็โหลดมาเลยอ่า
เออเข้าท่าเว้ย
นะ
แค่นี้เหรอ
สุดท้าย
ครับ
เรื่องของราคา
เออ นั่นแหละที่ผมรออยู่
ถ้าบอกแล้วหงายหลังอะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ว้าวว้าวว้าวอย่างเงี้ย
อ๋อ ชิงร้อยมางั้น
คืออย่างนี้
ครับ
ราคาที่เขาเปิดออกมาเนี่ย
อืม
เพราะอะไรถึงเรียกว่านาทีทอง
ครับ
ก็เพราะมันถูก
ถูกเหรอ
สี่สิบ สี่สิบเหรียญ
สี่สิบเหรียญ
ในราคาแบบในส่วนของ upgrade นะ
ครับ
อยู่ราวประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
พันสองก็คือพันต้นๆนั่นเอง
นะ
คุณได้ลิขสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์แท้เลย
ใช่
ที่สำคัญเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าคนที่ใช้ของของก๊อปของเถื่อนอยู่ สามารถ upgrade ไปเป็นของแท้ได้นี่แหละ
นั่นแหละมาสุดๆตรงนี้แหละ
ใช่
ลองคิดดูนะปีหนึ่งมีสิบสองเดือนเองนะ
นะครับ อืม
พันสองเนี่ย
ครับ
หารไปแล้วสิบสองเดือนหนึ่งปีอ่ะคุณจ่ายแค่เดือนละร้อยเองนะแล้ว Windows แปดอยู่อีกเท่าไหร่
ครับ อืม ใช่
นะ
แล้วก็เหมือนอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า ผมเพิ่งซื้อ Windows เซเว่น มา
อืม
หลายพันบาทเนี่ย พอมาเจอการ upgrade ที่ไม่กี่พันต้นๆนี้มันมันก็ไม่รู้สึกเสียดายแล้วล่ะ
คุณไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินอีก เจ็ดแปดพัน เพื่อซื้อตัวเต็มไง
อ่า ใช่
คุณ upgrade ก็พันสอง
ใช่
ก็สบาย
ครับ
ก็ไม่เห็นต้องเสียดายอะไร
วิธีการไม่มีไม่ไม่ยาก คือมันมีสองแบบใช่ไหม
ไม่ยาก
ให้ดาวน์โหลดแล้วก็ซื้อเป็นแบบชุดเป็นแพ็ค
ชุดเป็นแพ็คเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท
ก็
ราวๆเจ็ดสิบเหรียญ
เจ็ดสิบเหรียญ
อืม
ก็ก็ไม่แพงมาก
ชุดเป็นแพ็คยังไม่แพงเลย
ใช่นะครับ ก็ลองดูวิธีการนี้ไม่ยาก
ครับ
แล้วก็สามารถเข้าถึงกันได้ทุกคนที่ใช้ Windows
ใช่เลยครับ
upgrade กันใช้ของแท้เป็นเป็นความภาคภูมิใจแก่แก่วงตระกูลของเรา
ใช่
ขนาดนั้น
แล้วคือมันจะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
ดูดีขึ้น
คือเมืองนอกเขาจะมองนักลงทุนก็จะมองว่าเอ้ยประเทศนี้มีการใช้ของถูกลิขสิทธิ์ค่อนข้างที่จะกว้างขวางแล้วก็มันจะมีหลายๆหลายๆอย่างตามมา
ใช่ คือมันอาจจะเป็นผลทำให้เวลามีซอฟต์แวร์หรือว่าอะไรที่มันต้องถูกลิขสิทธิ์เนี่ย
ครับ
พอเห็นว่าปุ๊บเฮ้ยพอราคามันรับได้สมเหตุสมผลเนี่ย
ใช่
คนมันจะใช้เยอะนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าแบบเปิดอะไรมาแพงหรือเปิดอะไรมาแบบถูกๆนะมันก็แน่นอนอ่ะใครรับได้ตรงไหนก็โดนจุดนั้นไป
ครับ ใช่ นี่ ครับ สุดท้ายนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทาง Microsoft หรือ Windows
ครับ
ประเทศไทย
ครับ
นะครับ ที่เอื้อเฟื้อถึงข้อมูล แล้วก็ให้เรามาประชาสัมพันธ์ถึงแฟนๆ ชาว OverclockZone รวมไปถึงคนอื่นๆด้วย
คือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยว่ามีนาทีทองแบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ ถูกต้องนะครับ ที่สำคัญ
ครับ
โหลดได้ถึงวันไหนคุณไอซ์
วันสุดท้ายที่โหลดได้นะครับ
ครับ
คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
ปีนี้
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ชัวร์
ชัวร์
นี่
นะ
มีเวลาไม่นาน
ไม่นานแต่ว่าไม่น้อย
ใช่
อ่าเดี๋ยวนี้เน็ตบ้านเราแรงหมดแล้ว
ก็ โอ้ยสิบสิบเมกหมดแล้ว
โหลดวันเดียวก็เสร็จแล้วอืม
เออ
เห็นผมเห็นโหลดบิตกันแป๊บแป๊บเสร็จเลย
นั่นเนี่ยแต่นี่ upgrade มาเป็นของแท้ก็เป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้เราก็มีมาฝากกันแต่เพียงเท่านี้
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับ OverclockZone ที วี พบประชาชน ใครมีเรื่องอะไรร้องเรียนกันเข้ามาได้
อืม ครับร้องทุกข์เข้ามาครับ
ใช่ ก็ไม่รู้จะร้องทุกข์ที่ไหนก็ส่งมาใน พี เอ็ม เอ้ย พี เอ็ม ในแฟนเพจของเราได้ในข้อความของเราได้นะครับ
ได้ครับ
อันไหนที่เราจะแจ้งได้เราก็พอพอจะแจ้ง
ได้ครับ
นะครับ ก็ผมแล้วก็นายไอซ์ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ